นะฮะ Bodyslam Live in หาดใหญ่นั่นเองนะครับ 50 ท่านแรกเท่านั้นนะฮะที่ได้ร่วมถ่ายรูปกับพี่ตูนบอดี้สแลมนะฮะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการฮะเราได้มาถ่ายรูปกันนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะเป็นในส่วนของนี่เลยนะท่านสมพรนั่นเองนะฮะลำดับแรกเลยนะฮะต้องขออนุญาตนะครับให้ท่านที่บอกว่าเรียกได้ว่ามีความคุ้นเคยกับอำเภอหาดใหญ่เมืองหาดใหญ่มากที่สุดนั่นก็คือท่านสมพรใช้บางอย่างนั่นเองนะฮะอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้ได้เป็นเกียรติ
ทุกท่านนะครับ เป็นความพยายามนะครับของทั้งท่านผู้ในการโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียน
ครับ
หาดใหญ่รัฐประชาสรรค์และก็รวมทั้งผู้ปกครองแล้วก็น้องๆลูกๆหลานชาวหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ด้วยรวมทั้งท่านประธานคณะกรรมการที่เป็นผู้สถานศึกษาของหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์เราว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะเห็นพัฒนาการของหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์เนี่ยมีความก้าวหน้านะครับมาโดยตลอดนะครับเมื่อก่อนนี้โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์เราก็ดูเล็กๆนะฮะคนก็ไม่ค่อยสนใจ แต่จากการที่เป็นความพยายามของทุกฝ่ายร่วมกันเนี่ย แล้วเราก็มีการจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาโรงเรียนนะครับเราจะเห็น
ทีเดียวนะฮะอ่ะโอเคนะต้องขอขอบคุณท่านด้วยนะฮะลำดับต่อมานะครับ นะฮะมาถึงตอนนี้นะฮะทุกท่านก็คงอยากจะทราบนะฮะในเรื่องของว่าทำไมถึงต้องเป็นวงบอดี้สแลมนะฮะเดี๋ยวผมนะฮะขออนุญาตนะฮะ ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับได้พูดถึงตรงนี้ด้วยนะฮะ เอาวันนี้ไม่ได้มาด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะฮะแล้วต่อไปนะฮะขออนุญาตเรียนถามนะฮะคุณสุพิษนะฮะพิทักษ์ธรรมนะครับกรรมการสถานศึกษานะฮะโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ
ครับก็ สวัสดีแฟนพี่ตูนนะครับแฟนบอดี้สแลมทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดี ท่านสมพรใช้บางอย่างนะครับ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ คุณเอื้อยนะฮะโตโยต้าสงขลานะครับที่ให้การสนับสนุน ในกิจกรรมมาทุกๆครั้งนะครับ โตโยต้าสงขลานะครับแล้วก็ สวัสดี บริษัทแกรมมี่นะครับโดยเฉพาะพี่เต็กวันนี้
ครับ
บอดี้สแลมพี่ตูนเรามาพร้อมหน้าพร้อมตานะครับก็ เป็นความจริงขึ้นมาแล้วนะครับจากวันนั้น วันที่ผมเอาพี่เบิร์ดมาพบกับคนหาดใหญ่แล้วเราห่างหายไปหลายปี ก็ชีวิตนี้ก็คิดว่าอยากจะทำอะไรให้กับคนหาดใหญ่คนสงขลาและคนภาคใต้นะฮะที่จะได้พบความยิ่งใหญ่ของคอนเสิร์ตระดับประเทศนะครับ เราไปฝันนะครับยลสเราไปฝันมาว่าคอนเสิร์ตดีๆในภาคใต้ต้องเกิดขึ้นแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่งก็รอคอยมา2 ปีนะครับปีที่แล้ว บอดี้สแลม มีกิจกรรมที่ต้องพักต้องหยุดเพราะกำลังทำ อัลบั้มเพลงใหม่ ผมก็ไม่เคยหลงไหลกับใครอีกเลยก็รอพี่ตูนอย่างเดียวนะครับ ก็คิดว่า สักวันหนึ่งผมต้องเอาพี่ตูนมา สร้างประวัติศาสตร์ ให้กับคนสงขลาและคนภาคใต้ได้นะครับผมได้ติดต่อพี่เล็กบุษบาดาวเรืองมา
ครับ
หลายครั้งมากนะครับพี่เล็กก็บอกว่าน้องสุพิษ พี่เข้าใจสร้างอาคารเรียนให้กับน้องๆนะครับเป็นศูนย์ศิลปะนะครับ สร้างมา2 ปีแล้วนะยังเป็นหนี้เขาอีก2 ล้านกว่าบาทก็เลย รบกวนพี่ตูนให้มาช่วยครั้งนี้สักนิดช่วยน้องช่วยเด็กนะช่วยการศึกษาของโรงเรียนยศ นะครับแล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะบอกพวกเรานะฮะว่า กิจกรรมใหญ่ๆอย่างนี้นะยังมันต้องเกิดขึ้นอีกในอนาคตเพราะงั้นผมอยากให้เป็นแบบฉบับหรือผมอยากให้เป็นตัวอย่างเผื่อคนรุ่นหลังในอนาคต คิดอยากจะมันเหมือนผมหรือคิดอยากจะมันเหมือนผอ.นะฮะก็อยากจะให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับก็อยากจะเห็นอยากจะสร้าง ตัวอย่างไว้นะสร้างตัวอย่างถึงวิธีการบริหารจัดการกิจกรรมใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเพราะว่า อย่าไปกลัวครับว่า จะไม่สำเร็จ ถ้าทุกอย่างมีความตั้งใจผมคิดว่าไม่เกินความสามารถของพวกเรานะครับโดยเฉพาะก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนหาดใหญ่รัฐยาสันนะผู้ปกครองนะผู้ปกครองนักเรียนที่น่ารักทุกๆท่านลูกๆหลานๆเราที่อยู่โรงเรียนก็ช่วยกิจกรรมนี้กันอย่างเต็มที่ก็ต้องขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ก็ขอบคุณแฟนพี่ตูนทุกท่านแฟน Bodyslam ทุกคนที่มาในวันนี้แล้วก็อย่าลืมวันที่ 4 กรกฎาคมครับเราเจอกันแน่นอนนะครับที่ สนามกีฬาจิรนครหาดใหญ่นะครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะหลายท่านก็คงได้ทราบกันแล้วนะว่าทำไมถึงต้องเป็นวง Bodyslam นั่นเองนะฮะผมก็คงคิดว่า
นะครับนับว่าเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง นะครับตามที่ท่านสุพิษได้เกริ่นนำไว้แล้วนะครับว่า หาดใหญ่รัฐประชาสรรค์นั้น เราทำนะเราเป็นของชุมชนแล้วเราทำเพื่อชุมชน จะนำเสนอ นะครับจะนำเสนอความสนุกสนานอันยิ่งใหญ่ นะครับ เพราะว่าหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์มีสโลแกนอยู่อย่างหนึ่งเราทำ สิ่งเล็กๆไม่เป็นครับเราจะทำในสิ่งที่ใหญ่ๆจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับพี่ตูนเป็นประกันได้นะครับแฟนคลับทุกท่านครับในสุดท้ายนี้นะครับก็ขอ แรงใจนะครับในการสนับสนุนนะครับ เพราะโรงเรียนจะได้ ค่าใช้จ่ายแล้วก็จะได้นำเอารายได้ส่วนหนึ่งนะครับไปพัฒนา คุณภาพการศึกษาของโรงเรียน นะครับเพื่อเยาวชนของพ่อแม่พี่น้องชุมชน นะครับในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับขอขอบคุณนะครับว่าที่ร้อยตรีนะฮะดรทรงเกียรติเวชมงคลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์นั่นเองนะคงได้ทราบถึงวัตถุประสงค์กันแล้วนะครับฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยเลยนะฮะบัตรตอนนี้ยังมีราคา 900 บาท และก็ 1,200 บาทนะฮะรายได้ที่ได้มานะเราจะนำไปสนับสนุนในเรื่องของการศึกษานั่นเองนะของชาวหาดใหญ่นั่นเองนะครับอ่ะเข้ามาสู่อีกหนึ่งท่านนะที่อยู่ใกล้ผมมากที่สุดแล้วตอนนี้นะฮะกับป๋าเต็ดนั่นเองนะฮะอยากจะทราบถึงความยิ่งใหญ่แสงสีเสียงอลังการทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้นะฮะกับงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ คือก่อนอื่นอยากจะบอกถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับทางยรสนะครับว่าผมตื่นเต้นมากนะครับพวกเราทีมงานที่แกรมมี่ทุกคนตื่นเต้นกันหมดนะเนื่องจากว่า คือมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนะครับที่ โรงเรียนจัดงานใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับตั้งแต่คราวที่แล้วที่จัดพี่เบิร์ดนะฮะครั้งนี้ก็เป็น Bodyslam และดูจากการพูดคุยการเตรียมงานคือ ถึงแม้จะเป็นงานการกุศลแต่ว่า ทีมงานทุกคนที่คิดให้มันเป็นคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ที่ทุกคนจะประทับใจนะครับซึ่งอันนี้เราก็ตั้งใจเต็มที่ที่จะทำให้เป็นไปตามโจทย์ที่ตั้งเอาไว้นะครับแค่สงสัยเท่านั้นเองครับว่าครั้งแรกจัดพี่เบิร์ดครั้งที่2จัด Bodyslam เนี่ยครั้งหน้านี่ มันต้องมารูนไฟแล้วนะฮะ
โอ้โหนะฮะ
ยรสที่ทำเรื่องนี้ไม่เป็นจริงๆอันนี้คือชื่นชมจากใจจริงจริงๆนะฮะนี่บังเอิญลูกสาวเรียนจบมัธยมแล้วไม่งั้นจะส่งมาเรียนที่นี่นะฮะ คราวนี้พูดถึงเรื่อง production นะครับคือเนื่องจากว่า หลายท่านก็คงทราบนะฮะโดยเฉพาะแฟนๆของ Bodyslam หลายคนใส่เสื้อมาด้วยเนี่ยนะครับ คือ Bodyslam เพิ่งจะมีคอนเสิร์ต Bodyslam 13 นะฮะเนี่ยนะครับสัญลักษณ์เลข 13 กับตัว B นี่นะครับเป็นการครบรอบ 13 ปีของ Bodyslam เราเพิ่งจัดคอนเสิร์ตนี้ไปเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับเป็นคอนเสิร์ตความยาว 4 ชั่วโมงเต็มนะฮะซึ่งบรรจุเพลงฮิตของ Bodyslam ตั้งแต่ชุดแรกจนถึงชุดปัจจุบัน แล้วก็ด้วยความที่ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเทคโนโลยีในการทำคอนเสิร์ตเนี่ยทุกอย่างมัน sync ด้วยคอมพิวเตอร์หมดนะฮะ ไฟระบบไฟที่ออกแบบไว้กับเสียงดนตรีที่ Bodyslam ซ้อมไว้นะครับ มัน sync กันด้วยคอมพิวเตอร์มันจึงเป๊ะมาก ข้อดีก็คือมันแปลว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกแบบไว้ในคอนเสิร์ต Bodyslam 13 เนี่ยเราสามารถยกมาที่นี่ได้เลย เพราะว่า เราก็ยกคอมพิวเตอร์ชุดนั้นมาเราจัดวางระบบไฟเหมือนกับที่คอนเสิร์ตที่เพิ่งเล่นไปดังนั้นไม่ว่า Bodyslam จะเล่นเพลงอะไรเนี่ยสิ่งที่คนกรุงเทพได้เห็นไปในวันนั้น 30,000 กว่าคนเนี่ย ชาวหาดใหญ่ก็จะได้เห็นด้วยแบบเดียวกันนะฮะ
ชาวหาดใหญ่ก็ได้เห็นด้วย ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
และยิ่งถ้าเกิดมองไปที่ ด้านหลังของเวทีจะเห็นได้ว่าหนึ่งในสปอนเซอร์ของเราคือการไฟฟ้านะฮะ เรามั่นใจว่างานนี้เราก็จะไม่ประหยัดไฟกันเลยนะ เรามีไฟเท่าไหร่เราก็จะขนมาหมดนะครับเพราะมั่นใจว่าการไฟฟ้า support เราเต็มที่นะครับใช่ไหมครับอาจารย์ครับอันนี้ไม่คิดค่าไฟผมนะฮะโอเคครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชว์ที่เท่าที่คุยกับตูนนะฮะว่าความตั้งใจก็คือ3 ชั่วโมงเต็มอิ่มนะฮะ30 เพลงที่จะเกิดขึ้น คือ ทางทีมงานโดยเฉพาะทางยรสเนี่ยหวั่นใจมากว่าไม่เอานะไม่เอาแบบมาแล้วก็เล่นแค่10 กว่าเพลงแบบที่เห็นกันอยู่บ่อยๆเวลาที่มีทัวร์ผ่านมาทางนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับนี่คือคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบนะฮะเวทีแสงสีเสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับที่เรายกมารวมถึงแขกรับเชิญที่ทุกคนจะต้องประทับใจนะครับ3 ชั่วโมงเต็มๆคือผมเชื่อว่าตูนเอาอยู่นะฮะเดี๋ยวนี้เขาวิ่งมาราธอนเขาไตรกีฬาอะไรเขาทำได้อยู่แล้วสบายใจขึ้นที่นี่ต่อไปในอนาคตผมรอดูมารูนไฟว์อยู่นะฮะ โดยยรสนะครับดังนั้นก็เราจะเจอกันวันที่ 4 กรกฎาคมด้วย
นะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะในส่วนของพี่ตูนนะฮะเดี๋ยวให้พี่ตูนช่วยแชร์ประสบการณ์นิดนึงประสบการณ์ทางด้านดนตรีตั้งแต่เริ่มต้นเข้าวงการนะฮะจนถึงทุกวันนี้นะฮะ
ถ้าเล่ามันจะนานมาก
ครับยาวมากเลยทีเดียวนะฮะ
เอาประสบการณ์เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
โอเคก่อนอื่นก็สวัสดี ชาวหาดใหญ่ทุกคนครับเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ครับสวัสดีทุกคนครับผม
มีสองสาวเรียกด้วยนะฮะ
ก็ จริงๆอยากจะเล่าถึง งานคอนเสิร์ตครับ Bodyslam 13 ที่เพิ่งจบไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วที่กรุงเทพนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยวันนั้นเป็นอีกวันหนึ่งซึ่ง ที่วงรู้สึกมีความสุขมากกับการได้ เล่นเพลงฮิตตลอด 6 อัลบั้มแล้วก็ 13 ปีของวง เดี๋ยวให้ลุงตูนพูดแป๊บนึงก่อนนะ วันนั้นส่วนตัวแล้ววงมีความสุขมากแล้วก็ได้เห็นแฟนๆ
ครับ
Bodyslam ที่ หลายๆคนเป็นแฟนตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วก็
ครับ
อาจจะด้วยหน้าที่การงานก็ตามไม่ได้ตามมาดูวง บ่อย เหมือนช่วงแรกๆได้กลับมา ร้องเพลงได้กลับมารำลึกถึงเพลงเก่าๆที่เขาเคยตามมาเชียร์วงเคยเดินทางไปกับเพลงเหล่านั้น วันนั้นเนี่ยมัน รู้สึกโชคดีมากที่ตัดสินใจทำคอนเสิร์ตครั้งนั้นแล้วก็มีแฟนๆทั่วประเทศมาเกือบ 40,000 คนนะครับแล้วก็ได้ ได้ร้องเพลงที่ไม่ได้ร้องนานแล้วอะไรเงี้ย แค่อยากจะบอกว่าความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยจริงๆมันยังค้างคาอยู่ มันเหมือนว่ามันอยากจะร้องอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
40 เพลงในวันนั้นเนี่ย แล้วผมคิดว่าพอได้ รู้ว่าจะได้ลงมาเล่นใน ที่หาดใหญ่แล้วเป็น production แบบเดียวกันเป็นเวทีแบบเดียวกันยก ในคอนเสิร์ตวันนั้นผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราไม่ขาดใจแล้วก็ได้ยก สิ่งต่างๆที่เราอยากจะทำอีกครั้งหนึ่งใน Bodyslam 13 ยกมาที่หาดใหญ่ในวันนั้นก็ หวังว่าทุกคน ที่เป็นแฟน Bodyslam นะครับไม่ว่าจะอยู่หาดใหญ่ก็ตามหรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือแม้แต่คนกรุงเทพซึ่งเป็นแฟน Bodyslam เองที่ตั้งใจจะลงมาที่หาดใหญ่ ในวันนั้นก็จะได้ ร้องเพลง Bodyslam ที่ทุกคนชอบ แล้วก็มีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ในรูปแบบแล้วก็ใน เรียกได้ว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าคอนเสิร์ต Bodyslam 13 ที่ผ่านมาก็ ยังไง ผมคิดว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็ทั่วประเทศก็น่าจะมีแค่ที่หาดใหญ่นะครับที่จะจัดได้ที่เท่าที่กรุงเทพ แล้วเจอกันฮะไม่อยากพูดอะไรมากแล้วเจอกันวันนั้นครับผมขอบคุณครับ
นะครับผมผมอยากจะถามอีกหนึ่งคำถามนะฮะพี่ตูนนะฮะเรียกได้ว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงคิดเหมือนกันทุกครั้งที่เห็นคอนเสิร์ตทุกครั้งที่เห็นพี่ตูนอยู่บนเวทีนะฮะไม่ว่าจะทางจอทีวีหรือคอนเสิร์ตสดๆก็แล้วแต่นะฮะผมอยากจะถามการบริษัทโตโยต้าสงขลาผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดนะครับคุณจิรพลนะครับนาคประดิษฐ์นะครับผู้จัดการฝ่ายการขายและการตลาดบริษัทโตโยต้าสงขลาผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดครับ เดี๋ยวช่วงนี้ นะฮะให้แขกผู้มีเกียรติรวมทั้งทุกท่านที่มา 50 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ standby ด้านข้างเวทีของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้ท่านที่เป็นเจ้าของบัตรคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ Present Bodyslam Big Live in Concert นั่นเองนะฮะเป็นเจ้าของ 50 ท่านแรกนะฮะ ได้มาร่วมถ่ายรูปบนเวทีนั่นเองครับ เต็มที่เลยฮะ เดี๋ยวรบกวนทีมงานนิดนึงนะฮะจัดแจงในส่วนของท่านที่เป็นเจ้าของบัตรนะครับ50ท่านแรกนะฮะ รอบละ10ท่านครับรอบละ10ท่านนะครับ50ท่านแรกเท่านั้นครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าของบัตรราคา 3,000 บาทนะครับ 1,100 บาทนะฮะรวมทั้งราคา 900 บาทนะครับ นั่นแหละว่า50ท่านแรกเท่านั้นนะฮะที่คุณจะได้มีสิทธิ์นะฮะมีโอกาสร่วมถ่ายรูปกับพี่ตูนบอดี้สแลมบนเวทีแห่งนี้ครับ ท่านด้วยนะฮะถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใครคิดว่าวันที่ 4 กรกฎาคมนี้นะฮะได้ไปยืนอยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตครั้งนี้ขอเสียงนี้นะครับ แน่นอนนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ด้านหน้า คงมีบัตร เป็นเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและสำหรับท่านใดนะที่เรียกได้ว่ายังไม่ได้เป็นเจ้าของนะฮะตอนนี้ติดต่อได้เลยนะฮะจุดจำหน่ายบัตรนะฮะด้านหน้างานของเรานะ ขอขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะสำหรับผู้สนับสนุนหลักนะครับโตโยต้าสงขลา100 plus ครับการไฟฟ้า2ครับจุฬารัตน์เมืองทองเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับและต้องขอขอบคุณนะฮะจอ LED ท่านนี้ด้วยนะฮะขอขอบคุณคุณเบส ลุ้นกันนะฮะว่า ของที่เราเตรียมมาแจกวันนี้นะฮะจะเป็นของใครได้บ้างนะฮะขอเก้าอี้หนึ่งตัวนั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะฮะ สำหรับเสื้อตัวนี้ครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะฮะ หนึ่งแป๊บนึงนะฮะ อันนี้แจกได้เลยนะครับแจกได้เลยนะฮะเอาใหม่เลยนะครับพร้อมกันเยอะแยะเลยนะฮะโอเคใครพร้อมแล้วนะฮะเอามือสองข้างเอามือสองข้าง เอามือสองข้างจับหัวตัวเองที่